คู่ปีนั่นลำเครื่องหนึ่ง หว่านอีกเครื่องหนึ่งนะครับสองปีมานี่บ่ไหลเขาเลย ย้อนว่า มันแล้ง ได้แต่ที่ลุ่มที่โน่นบ่ได้ สภาพอากาศนี่มันบ่แน่นอนมันแปรปรวนเรื่อยๆการที่ว่าเฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮาก็คิดว่าเฮาสิเฮ็ดอยู่ประจำ เฮาก็มีความหวังว่า สิได้ผลจั่งซั้นจั่งซี้แต่บังเอิญมา มีวิกฤตมาคือแล้งจั่งซี้ล่ะ 2-3 ปีที่ผ่านมานี่ ก็เคยเฮ็ด แต่นาหว่านมา 2-3 ปีนี่ จนว่าบ่ได้ผลนะ มันบ่ได้ผลก็เลยว่าเอ้า ต่อไปนี้ก็สิเปลี่ยน ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ หลังจากนั้นก็ แต่ก่อนก็บ่เคยมีเครื่องเนาะ แต่ว่าเราก็สัมผัสด้วยความรู้สึกจั่งซี้นะ ความรู้สึกว่าร้อน แต่ว่าตอนนี้ก็ มีความรู้เพิ่มขึ้นในเรื่องของการ เพิ่นมีเครื่องมาให้เกษตรกรนี่ศึกษาเรียนรู้โดยเกษตรกรเองว่า อุณหภูมิแต่ละมื้อละมื้อมันสิแตกต่างปานใด ที่มีข่าว หรือว่าข่าวในลาวเพิ่นส่งมาเนาะของกรมอุตุน่ะเพิ่นบอกว่าข่าวพยากรณ์อากาศในมื้อนี้เราก็ฟังหรือว่าเรามาเปิดเบิ่ง เราก็มาเบิ่งตัวนี้นำ เพิ่นก็ให้จดบันทึกคู่มื้อ ตั้งแต่ 7 นาฬิกาที่ไป ว่า ความชื้น ประจำมื้อเท่าไรเท่าไร แล้วก็เพิ่นให้กดว่าความชื้นสูงสุดแล้วก็ต่ำสุดเพิ่นให้จดลง จดลงก็ส่งไปพุ่นน่ะส่งไปสื่อ Sangsook เพิ่นก็สิส่งให้ กรมอุตุตรวจสอบเพิ่นว่าจั่งซี้นะ ดีไปในทางบวกมันซะ โดยปกติแล้วการเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่หรือว่าการเฮ็ดนาอินทรีย์เฮ็ดนาแบบว่ามีการตรวจสอบเสียก็จดบันทึกอยู่แล้วนะการจดบันทึกนี่เฮ็ดให้เรา เรียนรู้ด้วยตัวเอง คิดว่าดีขึ้น เพราะว่าเฮ็ดให้เรา ตื่นโตน่ะนะเกษตรกรแต่ก่อนน่ะบ่รู้จักหยังบ่มีเครื่องแต่ก่อนบ่มีเครื่องวัด บ่มีเครื่องวัด แล้วก็มีเครื่องวัดจั่งซี้ก็เฮ็ดให้เรายามมื้อเช้ามาก็ฟ้าวมาเบิ่งว่าแนวโน้มมันสิอุณหภูมิมันสิขึ้นสูงขึ้นหยังบ่จั่งซี้นะ ก็ถือว่าเกษตรกรเฮาสิมีความรู้เพิ่มขึ้นในเรื่องสภาพอากาศบอกง่ายๆซะดีๆอยู่ถ้ามีการแจ้งมาเส้นดีเกษตรกรเฮาก็สิได้รู้ล่วงหน้าเฮาก็สิได้วางแผน ประจำวันบอกง่ายๆซะ น้ำในไร่ในนาจั่งซี้นะ ก็บางเทื่อฝนสิมาแห้งนี่ตัวนี้น้ำมันไหลหลากจั่งซี้เฮาก็สิฟ้าวไปกั้นทั้งเทิงไว้จั่งซี้นะก็มีการเตรียมการอยู่ เพื่อไว้อยู่นะครับถ้ารู้จักว่าฝนมันสิมาจั่งซี้นะ ในเรื่องของสภาพอากาศเนาะ อันมันมีความจำเป็นต่อการผลิตอยู่บ่น้อยมันซะถ้าเรามีความรู้สึกว่า อากาศต่อไปนี่มันสิ แปรปรวนไปเรื่อยๆนะครับเราควรสิปลูกพืชตัวนี้ สิบ่ มันสิทนแล้ง นะครับทนแล้งได้ สิบ่ใช้น้ำหลายจั่งซี้นะ มันสิเฮ็ดให้ พืชนั้นๆสิบ่มีผลกระทบ ในอากาศสิเปลี่ยนแปลงบ่อยจั่งซี้นะ อยากฝากเกษตรกรผู้ผลิตชาวไร่ชาวนาเฮานี่ล่ะแต่พ่อแต่แม่นี่ล่ะที่บ่เคยรู้จักในเรื่องสภาพอากาศบ่เคยว่ามันสิเปลี่ยนแปลงไปจั่งใดนะครับ อยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮามารู้ในเรื่องอากาศ ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศแล้วก็ติดตามเครื่องอยากให้มีเครื่องวัดอุณหภูมิของตัวเองประจำไร่นาของตัวเองสามารถที่ รู้ได้ว่า เฮาอยู่คุมื้อนี่มีความแนวโน้มขึ้นเป็นจั่งใดร้อนหนาวปานใดจั่งซี้นะอยากฝากเกษตรกรนำให้เพิ่นอยากให้เพิ่นรู้จักตัวนี้นำจั่งซี้นะ